นะคะเราไม่ได้มากันเพียงแค่นี้นะคะ โอกาสนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญคุณอุ้ยรัชกรวงยอดนะคะผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัทเอเชียมาร์เก็ตติ้งคอร์ปอเรชั่นนะคะขึ้นมาพูดคุยกับเราด้วยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุ้ยค่ะ เดี๋ยวจะเชิญพี่อุ้ยนะคะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆให้กับหนุ่มๆด้วย
ได้ต้องไปเดินเข้าตลาด
<laughs> เดินเหมือนนายแบบเลยนะคะ พี่อุ้ยขาหลายๆท่านเนี่ยเห็น
ค่ะ
วี ที อาร์ เมื่อสักครู่นี้ รู้สึกว่ามันจะมีหลายสูตรหลาย Product หลายตัวมาก อยากจะให้แนะนำนิดนึงค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ใช่ จริงๆมันมีไม่ไม่เยอะมากหรอกมันมีสาม product ด้วยกันหลักๆนะคะถ้าถ้าดูตามสีก็จะเห็นว่ามีสีดำสีเงินแล้วก็สีทองนะคะสีดำก็คือเป็นเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
All in One Superstar Black Moisture ก็คือมันเป็นสูตรตั้งต้นเติมน้ำให้กับผิวนะคะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะก็เลยเลือกน้องที่เด็กที่สุดนะมาเป็นการแบบเติมน้ำให้กับผิวนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ใช่ใช่ไหม
อ๋อ <laughs>
อันนี้อันนี้เอาหมดสามสี
เหมาหมดเลยนะคะ
ใช่ใช่แล้วก็อีกสูตรหนึ่งถัดมาก็คือสีเงินสีเงินเนี่ยเราก็ถ้าเกิดเราพูดถึงอะไรที่เป็นสีเงินมันก็เป็นความกระจ่างใสความแวววาวนะคะเราก็เลยเอ่อจริงๆมันเป็นตั้งต้นจากตัว
ค่ะ อืม
black เนี่ยแหละแล้วก็ส่วนเพิ่มส่วนผสมเข้าไปนะคะทำให้เป็นเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
brightening นะจริงๆตอนนี้ก็คือในโซเชียลมีเดียไม่มีใครไม่รู้จัก
อืม
เนาะขาวที่สุดหุ่นดีที่สุดก็ไม่พ้นคนนี้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ น้องบิ๊ก
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
โอเคสุดท้ายก็คือเป็นสีทองสีทองก็เป็นเรื่องของอีลาสตินเรื่องของ
ค่ะ
V shape เรื่องของการยกกระชับนะคะ
ค่ะ
ก็จะเหมาะกับคนที่มีความเครียดในการทำงานเนาะนักธุรกิจนิดนึง
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนี้นักธุรกิจที่หล่อที่สุดในประเทศก็คงไม่พ้นคนนี้ใช่ไหมล่ะ
อืมโอ้โห
หล่อไหมหล่อไหม โอเคครับ
หล่อแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ส่วนส่วนคนที่คนที่อยู่ตรงกลางนั่นน่ะเอาไปหมดเลยนะเอาไปหมดเลย
ค่ะ <laughs> เหมาทุกสี
ใช่เดี๋ยววันนี้จะร้องเพลงให้เราฟังด้วย
อ๋อ ถามคุณแหนมดีกว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกเลยให้กับ Allwant ค่ะ
คือดีใจมากนะครับ จริงๆผมไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ได้ยินแบรนด์นี้มาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่นึกว่าวันหนึ่งก็
อืม ค่ะ
ก็ ทางแบรนด์นี้จะเลือกเรามาเป็นทางพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับ
จะได้มาร่วมงานกับเขา
ได้มาร่วมงานด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ดีใจก็คือได้เจอคุณยามาดะแล้วทีหนึ่งตอนนั้นมาช่วยแต่งหน้าให้ตอนถ่ายรูปด้วยนะครับ
อ๋อ
ก็ทุกคนที่นี่น่ารักมากครับผม
ค่ะ ใช่รูปนี้หรือเปล่าคะ ใช่รูปที่ถ่ายนี้ป่ะ
รูปที่วาง
ใช่ครับใช่ครับใช่เซตเซตนี้ครับไม่เห็นว่าอยู่ในทีวีอ๋อ
จำตัวเองไม่ได้เหรอ <laughs> เท่มากเท่มาก อันนี้อันนี้อ๋อ
ใช่ใช่ครับ ครับ ตอนนั้นจะบวมกว่าตอนนี้นิดนึง
เท่ดี เท่ดีนะคะ
ครับ
ค่ะ ทำไมถึงเลือกคุณแหนมมาเป็นพรีเซนเตอร์คะ
คือจริงๆจริงๆตัดสินใจเลือกยากมากตอนตอนที่ได้ได้โจทย์มาว่าจะต้องหาพรีเซนเตอร์ที่เป็นสกินแคร์สำหรับผู้ชายในประเทศไทยหายากจริงๆนะคือหายากมากเพราะว่าด้วย
ค่ะ
character ของของตัวสินค้าหรือตัว product ครับมันเป็นสินค้าผู้ชายที่มันใช้ใช้ง่ายแต่เราไม่ได้อยากได้ผู้ชายที่แบบเนียบมาก
อืม
แล้วก็เราอยากได้ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายง่ายๆแต่เป็นผู้ชายที่ดูดีเป็นผู้ชายที่แบบจะลุคเป็นสบายๆเนาะแล้วก็
อ่า ค่ะ ค่ะ
แน่นอนต้องขาวนะฮะ
อืม
แล้วก็สกรีนไปสกรีนมาก็เอ๊ะ มีคนนี้แวบๆเข้ามาในหัวเนาะก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็นคนนี้แหละอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ อ่า
หนึ่งเลยคือคุณแอมเองเนี่ยนอกจากลุคดีนะลุคดีด้วยความสามารถเต็ม
ค่ะ อืม
ก็ ราคาได้อ่าใช่ไหมลงตัวลงตัวอะไรจบจบง่ายจบเร็วแล้วก็จริงๆทำงานร่วมกันคือเขา
เอาลงตัวลงตัว ค่ะ นะคะ
professional จริง
happy กันนะคะอ่ะทีนี้ถามถึงทั้งสามท่านบ้างดีกว่าว่าทำไมถึงเลือก
ใช่ใช่
Top ทรี Influencer เป็นสามท่านนี้มาร่วมงานในวันนี้ด้วย ทำไมถึงเป็นน้องก๊อตคุณบิ๊กคุณโจ
เอ่อ จริงๆไม่มีใครไม่รู้จักหมอป่าไหม
ค่ะ
ใช่ไหมก็จริงๆตอนนี้ก็ต้องเป็นเขาแหละแล้วก็จริงๆก็จริงๆเออมันเป็นเรื่องของแบบแบล็คเรื่องของ
อืม ค่ะ
moisture เติมเต็มให้กับผิวนะครับแล้วคิดว่าโดยโดยสายอาชีพของของน้องอ่ะน่าจะนอนน้อย
ค่ะ อืม
แล้วก็น่าจะผิวแห้งง่ายใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่าเอ่อทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับว่าปัญหาใหญ่ของเอ่อสภาพผิวคนน่ะคือผิวแห้งเริ่มมาเริ่มต้นเลยใครผิวแห้งเตรียมตัวไว้ให้ดีแล้วมันจะตามมาด้วยหลายๆหลายๆปัญหา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ หลายๆปัญหา มีคนยกมือ
นะ มีแฟนคลับอยู่ตรงนู้นด้วยนะฮะอันนี้คุณจ้างมาใช่ไหม
อ๋อ ใครถามน้องบิ๊ก
เนาะ ใช่ไหมใช่ไหม
ถามกันถามถามน้องก๊อตก่อนดีกว่าว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยมีปัญหาผิวแห้งจริงหรือเปล่าหรือว่ามีอย่างอื่นด้วยไหม
ก็จริงๆแล้วเอ่อปัญหาหลักของผมก็คือผิวแห้งครับเพราะว่าเวลาทำงานอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแต่งหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเอ่อเวลาแต่งหน้านานๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องแต่งทั้งวันใช่ไหมพี่แล้วทีเนี้ย
อืม ใช่ใช่ค่ะ
เอ่อถึงบ้านมาเราเช็ดปุ๊บหน้าก็จะเริ่มลอกเริ่มเป็นขุยแล้ว
อืมอืม
แล้วหน้าผมอะเป็นคนแพ้ง่ายมากครับนอกจากผิวแห้งแล้วยังแพ้ง่ายอีกครับ
อ่า ค่ะ แล้วลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้
สัมผัสแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าหน้าเอ่อชุ่มชื้นขึ้นครับแล้วก็ไม่แพ้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้เราดูแลผิวของเรายังไง
ก็จริงๆแล้วผมก็เป็นผู้ชายแบบทั่วไปเนาะก็ไม่ค่อยดูแลอะไรมากครับก็กลับบ้านล้างหน้านอนแต่ว่าพอเวลาเราปล่อยตัวเองอะครับหน้าก็เริ่มแบบแผลลอกอย่างที่ผมบอกบางทีเป็นรอยแดงอะไรเงี้ยครับเป็นอาทิตย์เลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็ต้องใช้ออลิวอตต่อไป
ยังไงอยู่ข้างหลังคุณพี่เกดเลย
ใช่ครับ
นี่นะคะ
นะฮะขายของเลยดีกว่า
<laughs> สูตรนี้
สูตรนี้เลยค่ะสูตรนี้เลย
สูตรแบล็ค
Black Moisture นะครับส่วนผสมสองหลักง่ายๆคืออิลาสตินกับ
ค่ะ
hyaluronic acid
ค่ะ
จริงๆก็มีอยู่ในเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ดูแลผิวทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละแต่ว่าออริวอนเองคุณยามาดาซังทั้งที
ค่ะ
เลือก top สุด
อ๋อ อืม
เกรดดีที่สุดเพราะมันเป็นส่วนผสมนะฮะก็ตอบโจทย์สำหรับคนผิวแห้งสุขภาพผิวแข็งแรงก็จะไม่มีปัญหาเรื่องผิวในอนาคต
ค่ะ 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 ถามนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงของเราบ้าง คุณโจ้
ครับ
มีปัญหาผิวเรื่องไหนยังไงบ้างมาแชร์กับหนุ่มๆในวันนี้ได้ทราบกันบ้างคะ
ก็หลักๆก็ น่าจะเป็นทำงานเยอะแล้วก็นอนน้อยแล้วก็ผมคนออกกำลังกายด้วยตื่นเช้าแล้วบางทีก็ต้องไปออกแดดบ้างไซต์งานก่อสร้างบ้าง
อืม นอนน้อย ค่ะ อ๋อ
ก็เลยจะมีเวลาไม่ค่อยมากในการที่จะมานั่งดูแลผิวเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องใช้สูตรอะไรดีคะอย่างนี้
ข้างหลังเลยครับใช่
ไลฟ์สไตล์นี้ใช้สูตรอะไรดีคะ โกเลย
โรเลย
เข้มข้นสุดเลย
ใช่ข้นสุดเลยเพราะจริงๆต้องบอกว่าเออจริงๆอ่ะเราเริ่มตั้งต้นจากตัวสีดำก่อนก็
ใช่
ค่ะ
คือจริงๆตัวเนี้ยมันก็สามารถเพิ่มเรื่องความชุ่มชื้นด้วยและในขณะเดียวกันมันก็จะมีสารผสมจากเมล็ดข้าวโอ๊ต
อืม อืม
นะฮะแล้วก็เมล็ดต้นโอ๊กนะครับซึ่งจริงๆนะที่น้องๆ
ค่ะ ค่ะ
beauty ทุกคนหรือว่าพี่ๆ beauty ที่นี่น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าส่วนผสมพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนช่วยในการเส้นใยในการเพิ่มอิลาสตินหรือว่า lift up หน้า
ค่ะ
เนาะไม่ได้บอกว่าคุณโจ้หน้าแก่แต่จะบอกว่าเครียดเครียดเครียดความเครียดมันทำให้เป็นผิวปัญหา
อ่า มีผล
กระชับกระชับมากขึ้นครับมากขึ้นแล้วก็ก็เลยเลือกคนนี้
อืมค่ะ ค่ะ อ่า ตอบโจทย์
ส่วนตัว
อ๋อส่วนตัวอีกแล้ว
นะ ส่วนตัวนิดนึงนะครับ
แล้วข้างๆพี่ล่ะคะ มีแฟนคลับมาด้วย
ครับเอามาป้ายขอป้ายไฟหน่อยได้ไหมคะ
น้องบิ๊กของเรา <laughs> น้องบิ๊กเป็นผิวยังไงคะ ปกติแล้ว
คือผมอะเป็นนายแบบใช่ไหมครับ
ค่ะ
จะมีถ่ายแบบบ่อยทางนี้สตูก็จะมีไฟแปลกๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
บางทีถ่าย outdoor ก็จะเจอแดดเยอะครับผิวมันค่อนข้างหมองคล้ำเลย
อืม อืม
ก็เลยแบบมาลองเลือกใช้ตัว silver ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะช่วยให้แบบผิวมันกระจ่างใสมากขึ้น
อ๋อ จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้น
ได้
อ๋อ ทำไมถึงต้องเลือก silver ให้เขาคะ
คือข้างหลังเช่นเดียวกันนะฮะเป็นขายของเช่นเดียวกันจริงๆตัว Silver ก็เป็นตัวตั้งต้นมาจากตัวสีดำเหมือนกันแล้วก็เพิ่มเป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามชนิดนะฮะสีแดงสีน้ำตาลนะครับแล้วก็พืชตระกูลน้ำนะครับก็คือสารสกัดพวกนี้มันจะช่วยทำให้เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
white whitening นะครับก็คือทำให้ผิวขาวแต่ว่าผิวขาวของ
ค่ะ ค่ะ
Allwant เนี่ยมันเป็นผิวขาวที่ไม่ใช่ผิวขาวแบบกลูต้าเพราะฉะนั้นเองผู้ชายผิวขาวก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือแบบ
ค่ะ อืม ขาวแบบผ่องๆไม่ได้แบบวอก
ผ่องๆโดนแดดแค่ไหนใช่แต่ว่าแน่นอนทุกครั้งก็ยังไม่ลืมทากันแดดนะ
อืม อ่า ทุกคนต้องทากันแดดนะคะ
ใช่ใช่
ถามพรีเซนเตอร์ของเราบ้างดีกว่า
อืม
คุณแหนมคะ มีเคล็ดลับอะไรดูแลผิวหน้าสุขภาพร่างกายของตัวเองบ้างแชร์ให้กับหนุ่มๆในวันนี้ด้วย
คือจริงๆแล้วนะเริ่มต้นเนี่ยผมก็ถ้าตอนเด็กๆเลยนะเด็กๆผมก็จะไม่ค่อยดูแลอะไรมากนะครับเหมือนเหมือนกับผู้ชายทุกคนแต่ว่าพอเราโตๆขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ได้มีโอกาสพอมาอยู่ในวงการเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเออ เราเราโดนแต่งหน้าโดนไฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเลยก็เลยลองมาใช้บ้างแต่ผมก็ยังไม่ใช่เป็นคนที่ได้ใช้อะไรพวกนี้เยอะอยู่แล้วนะครับในเมื่อก่อนแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
พอพอเราเริ่มมีอายุมาขึ้นมาอีกประมาณนึงเราจะรู้เลยว่า พอเราได้ดูแลบำรุงตัวเองเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราไปเจอบางทีเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันที่เขาแบบไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีบ้างซึ่งบางทีเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ต่างกันนะเพราะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราควรจะต้องดูแลบ้างผมก็อย่างน้อย
อืม จริง เออเออ ใช่ค่ะ
เริ่มต้นเลยเราก็ต้องออกกำลังกายนะครับหรือว่ากินอะไรให้มันถูกสุขลักษณะหน่อยแล้วก็นอนให้เพียงพอแล้วก็
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้เหมือนพวกครีมพวกอะไรพวกนี้ช่วยด้วยนะครับจำเป็นมากจำเป็นมากครับผมว่า
จำเป็นเนาะ ค่ะอืม
เป็นเรื่องสำคัญเลยครับ
ใช่เพราะว่าหนุ่มๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นจำเป็นเลยมันดูแบบมันดูไม่ใช่ผู้ชายผู้ชายเซอร์มันต้องไม่ใช่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวพอพอพอชักเริ่มสามกลางๆแล้วจะรู้แล้วอ่าใช่ใช่
อืม จะเปลี่ยนคำพูดจะขอถอนคำพูดค่ะทันที
ใช่ ใช่ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวถามทั้งสามหนุ่มด้วยมีเคล็ดลับอะไรดูแลตัวเองอยากจะฝากอะไรให้กับหนุ่มๆในวันนี้แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนบ้างค่ะ
ก็ส่วนของผมนะฮะก็ถ้าเรารู้ว่าเออผิวหน้าเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวหน้าเราครับเช่นอย่างของผมเนี้ยเอ่อหน้าแห้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแพ้ง่ายเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่แบบชุ่มชื้นแล้วก็เอ่อไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ หน้าแห้ง อืม ค่ะคุณโจล่ะคะ
ผมว่าน่าจะเป็นส่วนตัวนะกันแดดผมว่าสำคัญมาก
อ่าจริง
ทากันแดดเนี่ยคือผมเห็นเลยว่าเพื่อนๆหลายคนเขาไม่ทากันแดดแล้วผมก็อายุเท่าๆกันสามสิบปลายๆสามสิบเจ็ด
ค่ะ อืม ค่ะ
กลาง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 ก็พอ
กลาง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 ๆแล้วเห็นบางคนที่เขาไม่ไม่ทาอะไรเงี้ยเขา
โอ้ ค่ะ
ไปค่อนข้างเร็วนะ
โอ
ผมว่าการที่ช่วยทากันแดดการที่ใช้เซรั่มต่างๆพวกนี้มันมันช่วยได้เยอะมากช่วยมากครับ
้ ช่วยมาก ค่ะคุณบิ๊กล่ะคะ
ครับก็คือโดยผู้ชายเขาจะไม่ค่อยแบบรู้ว่าจะใช้
ค่ะ
แล้วก็พยายามเลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ง่าย
ค่ะ
ใช้ได้ง่ายแล้วก็เหมาะกับสภาพผิวของเราเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับ
เลือกที่ใช้ได้ง่ายๆโอเค
ใช่จะได้ใช้บ่อยๆครับ